สวัสดีครับผมต้นอาชวินพระเครื่องนะครับ วันนี้ตามสัญญานะครับที่ผมบอกว่าผมรอเหรียญของ เหนือดวงของหลวงปู่สวงนะครับ นี่นะครับ รุ่น อริยะเหนือดวงนะครับ ที่สวนพุทธธรรมนะครับสมเด็จ ทวดโตนะครับพรหมรังสีนะครับผม จังหวัดสุรินทร์ ผมสั่งจองไปทั้งหมด6ลุ้นนะครับ6ลุ้น ผลประกอบการนะครับผมก็ได้ชุดนี้มานะครับ นี่นะครับ ลงยาแดงนะครับชนวนมวลสารลงยาแดงนะครับ มวลสาร100 ล้านนะครับชุดนี้100 ล้านดูนะครับ ได้เลข3 31นะครับผม นี่นะครับ มาดูเหรียญที่สองนะครับ เหรียญที่สอง เป็นเหรียญ อัลปาก้า ลงยาฟ้านะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็เลข2หลักนะครับเลข10ถือว่าโชคดีนะครับบารมีหลวงปู่นะครับ บารมีหลวงปู่ ก่อนจะเปิดนะครับก็ขอหลวงปู่ ไว้นะครับก็ได้สมหวังนะครับ แล้วก็ไม่ตัดปีกนะครับไม่ตัดปีกเป็น มวลสาร100 ล้าน นี่นะครับ ถือว่าบารมีหลวงปู่ให้นะครับ เลข ก็สวยด้วย ชุดนี้ผมได้เลข ตัวนี้นะครับไม่ตัดปีก132นะครับ123 132ดูนะครับ มาดูเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญนี้ก็เป็น ชนวนมวลสารกันนะครับ นี่นะครับ ก็ ถือว่าโชคดี ตัวนี้เลข3ตัวเหมือนกันนะครับ144นะครับ144ส่วนมาดูตัวนี้นะครับตัวนี้เป็น เนื้อนวะนะครับ นวะมวลสาร นี่นะครับ เหรียญรุ่นนี้ เห็นผู้สร้างเปิดรับอยู่นะครับ ทั้งหมดทุกเหรียญนะครับเป็นเนื้อมวลสารที่เป็นผิวแบบนี้นะครับ ผู้สร้างก็เปิด ราคารับอยู่นะครับ แต่ถือว่า โชคดีนะครับเดี๋ยวเก็บไว้ เดี๋ยวดูเนื้อนะว่าผมได้เลขอะไรนะครับ เนื้อนวะเลข68นะครับ ถ้าเป็น168นะโอ้โหสวยเลยตัวนี้มีราคา มาดูเหรียญสุดท้ายนะครับ ตัวนี้เป็นเหรียญ ชุดที่ออกเป็นสีแบบนี้เป็นชุดที่เหรียญ ฮิตเลยนะครับที่ ใครๆก็อยากได้นะครับ เห็นเขาเปิด รออยู่นะครับ ตัวนี้เลข197นะครับ197คุ้มมากครับคุ้มจริงๆ ชุดที่ได้มาถือว่าคุ้มนะครับ ถือว่า หลวงปู่นะครับหลวงปู่ให้นะครับ ก็ได้ ลงยาแดงแล้วก็ลงยาฟ้าแล้วเหนือนวะ1 1แล้วก็ มวลสาร อีก3นะครับ ถือว่าคุ้มนะครับผลประกอบการรอบนี้ถือว่าคุ้ม โอเคนะครับผม สำหรับท่านใดถ้าสนใจนะครับในรุ่น อริยะเหนือดวงนะครับของ หลวงปู่สวงนะครับ รุ่นแรก สอบถามมานะครับสอบถามมา เดี๋ยว ผมแบ่งหรือว่าผมหาจัดส่งให้นะครับส่วนชุดนี้ ยังไม่เปิดแบ่งนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บไว้ก่อนนะครับ รุ่นนี้นะครับรุ่นนี้ปลุกเสก9วาระเลยนะครับมีทั้งหมด9วาระ ก็มี ก็มี หลวงพ่อสุริยันนะครับปลุกเสก ให้ แล้วก็พระอาจารย์ต้อมนะครับพระอาจารย์ต้อม แล้วก็ หลวงปู่มหาศิลานะครับ หลวงปู่จำได้ว่าหลวงปู่มหาศิลาน่าจะเป็นวาระที่5แล้ววาระที่6เป็น หลวงปู่เหวินนะครับ หลวงปู่เหวินแล้วก็ หลวงปู่ชิดนะครับหลวงปู่ชิด ก็มีแต่เกจิดังๆเลยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจหรือว่ายังไม่มีนะครับก็รีบหาเลยนะครับ เพราะว่าเกจิอาจารย์ชุดนี้ก็มีแต่เกจิอาจารย์ที่ดังในยุคปัจจุบันเลยนะครับที่เป็นคน เป็น ที่ท่านเมตตาปลุกเสก ให้นะครับ อยากให้มีเก็บไว้คนละองค์นะครับ มีพระดีก็อยากแนะนำนะครับผม ก็เป็นที่ ทราบกันดีนะครับว่า หลวงปู่สวง ถึงท่านจะไม่อยู่ก็จริงนะครับแต่ว่าบารมี ของหลวงปู่ถือว่า บารมีแรงนะครับบารมีครูแรงมากนะครับหลวงปู่สวง อยากให้เก็บไว้นะครับ โอเคครับผม ถ้าสนใจยังไงก็ทักมานะครับทักมาเดี๋ยวผมไป หามาแบ่งให้นะครับ โอเคครับ เบอร์ติดต่อนะครับเบอร์ 0831375617 นะครับ ติดต่อได้ตลอดนะครับและแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ อริยะเหนือดวงนะครับหลวงปู่สวงนะครับผมรุ่นแรกโอเคครับผมสวัสดีครับ